ไม่ถามหน่อยแล้วคุณจะมีคู่ไว้ทำไม คุณจะมีผู้ชายทำไม ถ้าผู้ชายไม่มีประโยชน์ คุณฟัง LADYMAY นะ ผู้หญิงเป็นเพศที่มีจิตวิญญาณ ที่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ ไม่ต้องมีผู้ชายอยู่ได้ แต่ผู้ชายไม่มีผู้หญิงอะสเปะสปะสัมมาเลเทเมาไม่ประสบความสำเร็จ บ้าบอไปเลย ถ้าผู้ชายที่โสดไม่มีเมีย เป็นผู้ชายแก่ๆใช้ชีวิตเมาเสเพล ผู้ชายที่โสดส่วนใหญ่ น้อยที่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่ต้องมีเมียแหละ อย่างน้อยต้องมีเมีย เพราะเมียของเขาคือคน support กำลังใจพลัง energy ทั้งหมด เพราะผู้ชายมา take พลังงานจากผู้หญิง มา take พลังงาน มา take เพราะว่าผู้ชายจะมีแค่ความเป็น masculine เท่านั้น น้อยมากเขาจะมีพลังงาน feminine ผสม ดังนั้นเวลาเขาต้องการ balance ชีวิตเขาจะต้องเอามาจากผู้หญิงที่มีพลังงาน feminine นั้นผู้ชายที่มีเมียแต่งงานแล้วเขาจะนุ่มนวลเขาจะอ่อนโยน และเขาจะน่ารัก และเขาจะจัดการงานของเขาได้ดีมาก เพราะมัน balance ชีวิตของเขา แต่ถ้าผู้ชายคนเดียว มันยากที่จะประสบความสำเร็จ แต่ผู้หญิงโสดประสบความสำเร็จ ผู้หญิงอยู่คนเดียวได้ ไม่ซีเรียส ผู้หญิงอยู่คนเดียวได้สบายเลยค่ะ ผู้หญิงไม่ต้องมานั่งแบกภาระมาต้องมานั่งดูแลใครด้วยซ้ำแล้วยุคนี้ผู้หญิงก็เก่งหาเงินเก่ง ไม่จำเป็นจะต้องมีสามี ถ้าสามีไม่เลิศถ้าผู้ชายไม่เลิศก็ไม่เห็นจะต้องมีเลย แต่ผู้ชายอยู่ไม่ได้นะ คุณเห็นด้วยกับ LADYMAY ไหมถึงผู้ชายอยู่ได้เขาก็ไม่ success เพราะเขาไม่ได้มีแรงจูงใจที่จะขับเคลื่อนตัวเขาในการดูแลผู้หญิง เพราะผู้ชายไม่มีอะไรหรอก เขาไม่ได้มีอะไรเยอะ สิ่งที่เขาต้องการ เขาไม่ได้มีอะไรเยอะ เขาต้องการเงินประสบความสำเร็จ ต้องการผู้หญิงที่มาชื่นชมความสำเร็จของเขา แค่นั้นแหละ นี่คือความสุขของผู้ชายแล้ว ได้อยู่กับผู้หญิงได้รับความรักของผู้หญิง เทคพลังงานของผู้หญิง ต่อให้เขาโสดนะ ต่อให้ผู้ชายโสด เขาก็ยังจะต้องหาพลังงานจากผู้หญิงไปเที่ยวผู้หญิง ไปเจ้าชู้ไปจีบคนนู่นคนนี้ไปนู่นนี่นั่น ไม่ยังไงมันต้องเทคพลังงานจากผู้หญิงแต่ผู้หญิงอะโสดไม่ต้องเป็นมีผู้ชายก็ได้ จริงป่ะ อยู่คนเดียวสบายๆเลย ผู้หญิงอะแต่ผู้ชายอะคุณลองดิ น้อยมาก ยกเว้นคนที่มีจิตที่นิ่ง คนที่ฝึกจิตมาแล้ว คนที่แบบอยู่กับตัวเอง บางคนผู้ชายบางคนครองตัวโสด แล้วมีสติ แล้วโฟกัสตัวเอง แล้วก็ไม่วอกแวกไม่ไปเที่ยวผู้หญิงไม่ต้องและส่วนใหญ่ผู้ชายแบบนี้ก็จะได้ผู้หญิงที่ดีส่วนถ้าไม่โสดก็ไปเที่ยวผู้หญิง ไปจีบผู้หญิงไปเป็นคนไร้บ้าไร้บอสัมมาเลเทเมา คุณรู้ไหมว่าพลังงานของคุณมันสำคัญมากพลังงานของผู้หญิงของคุณ ผู้ชายต้องเทคพลังงานจากคุณต้องมาฉีดพลังงานคุณเข้าเส้น ขาดผู้หญิงจะตายให้ได้ผู้ชาย มีเทคนิคให้ผู้ชายเปย์โดยไม่ต้องพยายามแค่เกริ่นออกมาผู้ชายก็โอน นี่ค่ะ คอร์สตรงกลางเลยค่ะอยู่เฉยๆผู้ชายก็เปย์โดยไม่ต้องพยายาม7900ลงทะเบียนด่วนๆนะคะคลาสเสน่ห์คลาสใจของ LADYMAY ที่มอบให้จำ LADYMAY เอาไว้นะคะครูสอนให้ผู้หญิงเป็นมหาราณีและคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เพราะเสน่ห์เป็นอาวุธเดียวของผู้หญิงที่ชนะใจผู้ชายได้